เมื่อวานนี้ผมเห็นข่าวผมก็ ตกใจนะครับในส่วนตัวเองตกใจมากๆว่า เกิดขึ้นได้อย่างไรอะ เอ๊ะเราสื่อสาร พูดกันอย่างนี้ทุกวันแล้ว บอกว่าการอยู่ในที่ชุมนุมอยู่ที่ชุมชนกันมากๆมันเป็นความเสี่ยงนะ นี่คนจำนวนเท่าไหร่นะครับที่เข้ามาอยู่ยืนแออัดรอคอยกันใช้เวลากันพอสมควรอย่างนี้ เอาแค่เข้าไปอยู่ในร้านเหล้าที่นั่งกันเป็นกลุ่มกลุ่ม5 คน 10 คนติดกันไปทั้งร้านนะครับแต่ท่านจะบอกว่าท่านอยู่ในพื้นที่เปิดอยู่ริมถนนมันไม่มีอะไรหรอก ผมเห็นจำนวนคนที่ยืนแออัดกันอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงมากทีเดียวครับงั้นต้องขอเลยนะครับว่า ถ้าท่านผู้ที่จะมีใจเป็นกุศลเป็นใจเป็นบุญอยากจะบริจาคให้กับพี่น้องประชาชน ท่านต้องมีระบบที่ดีด้วยครับ เพราะว่าถือว่าการทำให้เป็นอย่างนี้เนี่ย ด้านหนึ่งถ้าเป็นตัวข้อกำหนดกฎหมายท่านก็ไม่ได้ทำตามข้อกำหนดกฎหมายนะครับเพราะว่าการชุมนุมกันจำนวนมากกว่ากี่คนกี่คนขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับกฎหมายอยู่แล้ว แล้วแถมต้องใช้เวลานานอย่างนี้ ผมไม่อยาก จะพูดว่าเดี๋ยวบอกแหมพูดหมอพูดขู่แล้วสิ แต่ต้องนับเลยนะครับจากวันนี้ไปอีก7 วันข้างหน้าหรือ14 วันข้างหน้า ผมอยากให้ทุกๆคนที่มีภาพอยู่ในเนี้ย เฝ้าระวังตัวเองอย่างดีนะครับ ถ้าท่านมีไข้ท่านไอแห้งๆหรือไอเจ็บคอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับรีบมาพบแพทย์โดยด่วนนะครับ เพราะท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วล่ะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ พี่น้องสาธารณสุขเรานะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะมันเกิดขึ้นมาแล้ว ท่านชุมนุมกันไปแล้ว นะครับก็สิ่งที่จะต้องบอกกันก็คือ ก็ต้องเตือนกันต่อว่าท่านต้องเฝ้าดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา เราใน ผมเองในฐานะของแทนพี่น้องชาวสาธารณสุขก็ยินดีที่จะต้องดูแลท่านต่ออยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะไม่ให้เกิดเป็นแบบของสิงคโปร์หรือ ญี่ปุ่น กลุ่มคนเหล่านี้ทั้งหลายท่านกรุณาดูแลสุขภาพของท่านให้ดีหรือใครรู้ว่าญาติของท่านไปตรงนี้มา ท่านต้องให้เขาใส่หน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลา นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วอย่างที่เราเคยได้ยินคำว่า super spreader ท่านได้ยินไหมฮะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วจากหลักที่เรากำลังบอกว่าเรากำลังมีความภูมิใจวันนี้ไม่มีตายเลยวันนี้ตัวเลขยังเป็น2หลักอยู่ของการติดเชื้อรายใหม่วันนี้ผู้ป่วยหายออกจากโรงพยาบาลร่วม100 คน เราอยากจะภูมิใจภาพนี้ไปเรื่อยๆแต่ ภาพที่ปรากฏเมื่อวานนี้มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอยากจะให้เป็น ขอร้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มชนเมื่อวานนี้ ทางสบค เราคุยกันเยอะมากในวันนี้ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยท่านอยากให้ท่านได้ ปลอดโรคปลอดภัยแต่ว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วล่ะตอนนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งต่อไปนี้ท่านต้องดูแลตัวเองให้ได้อย่างดีเพื่อท่านจะได้ไม่เป็น super spreader และยังไงก็ตามแต่ครับในส่วนของฝากฝ่ายของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะครับเป็นกทม หรือเป็นทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยินดีที่จะไปให้คำแนะนำสำหรับคนที่เป็นผู้ใจบุญผู้ที่จะมีการบริจาคต่อไปจากนี้นะครับเราก็ยินดีอยากจะให้ท่านได้ช่วยเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ ตอนนี้ลำบากมากกับรายได้ที่ไม่มีเข้ามาเพราะฉะนั้นการไปรอรับที่จะได้ของมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีค่าถึงแม้จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ มันจะมีค่ามากที่สุดก็คือท่านกินมันอย่างที่ท่านสุขภาพแข็งแรงดี ดีกว่ามันจะมีค่าน้อยลงไปเพราะว่าท่านก็ไม่รับรสกับมันท่านต้องกินกับมัน วางไว้แล้วก็อาจจะต้องไปใช้ อาหารทางสายยางแทนซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับตอนนี้ต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันดูแลนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไปเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ